ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อะไรปะปากกามาเกอร์มันอะอัปเดตอีกแล้วปากกามาใหม่11อันแน่ เฮ้อพี่ร็อคต้องชอบแน่นอน ได้เลยฮะในๆเขาอัปเดตแล้วหมากับพี่ร็อคก็จะต้องไปล่ามาให้ได้ เขาว่ากันว่าปากกา marker รอบนี้มีปากกาต้นไม้กินคนด้วยนะฮะเฮ้อหมาล่อดีหมาเป็นหมาเฮ้อกินพี่ร็อคเลยฮะเฮ้อไปล่าปากกากันเลย Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เดี๋ยวนะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ฮะด่านสุดที่รักของพี่ร็อคไง ลูกพี่ครั้งเนี้ยเขาบอกว่ามันอัปเดตเข้ามาเพิ่มตั้ง11อันแน่
อะไรนะ11อันเลยเหรอหัวจะปวดปวดจะหัว
เรามาลองดูหน้าตาเขาก่อนไหมลูกพี่
ไปดูดิ
มี easy อันนึงด้วยพี่ร็อค
โอ้งั้นไปเก็บก่อนเลยไหม easy อันหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าต้องไป Watchable Kingdom อีกแล้ว
นี่หมาโง่มันมี easy แถวๆนี้ก็มี
เฮ้ยมีปากกาแกะด้วยพี่ร็อคโกดนี่มันแกะหรือมันแพ้
แพะเว้ย เฮ้ยหมาโง่ฉันเจอปากกาตำรวจกับปากกาโจรด้วย easy ทั้งคู่เลย
เอ้ยลูกพี่หมาเห็นในปากกาตำรวจเขาบอกว่าอยู่ที่ factory โรงงานนี่นะ
งั้นเราไปเอากันเลยไหม
ได้เลยลูกพี่เขาอยู่ใกล้แค่นี้เองอะ
หมาโง่ทางไปโรงงานอยู่ตรงไหนวะ
นี่ไงพี่เราแขกตูดดู
<laughs> ลืมไม่ได้เล่นนาน
นี่ไงโรงงาน
ไหนเข้าไปดูซิจะเจอไหม
ใหญ่เบ้อเริ่มบะฮึ่มเลยฮะ
โอ้นี่ไง
โอ้นี่ไงยังไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลยเจอแล้ว
ได้แล้ว security marker ต่อไปก็ thief marker เขาบอกว่า hint robbing the store
ปล้นร้านเหรอฮะ
ร้านไหนวะอ๋อรู้แล้วร้านมีอยู่ร้านหนึ่งหมาโง่
โอ้ยร้านตรงนั่นนะลูกพี่
ฉันว่าใช่
ร้านตรงนั่นที่เหมือนกับร้านตรงนู่นที่เหมือนกับร้านตรงนู่นอีกทีแล้วก็ร้านตรงแน่น
สรุปมันร้านไหนวะ <laughs> เนี่ยมันมีอยู่ร้านเดียวในเนี้ย
เข้าไงโอ้ทะลุงี้เลยลูกพี่
เฮ้ยหมาโง่ <laughs> หมาโง่
พี่ล็อกอยู่ไหนอะ
ฉันเจอแล้วโจรขโมยของ
ลูกพี่อยู่ไหนอะ
อยู่หลังร้าน
ปะโทแค่เนี้ย
เฮ้ยมัน easy ยังไงล่ะ
ว้าวลูกพี่เราหาเจอสองอันแล้ว
อีกกี่อันนะ
เหลืออีก9อันนะ เอ้ยลูกพี่
ฮะ
เขาอัพมาใหม่ภูเขาสูงปี๊ดยังกับยอดเขาเอเวอเรสต์เลยยะ
ไหนหันไปดูสิโอ้โหมาโง่ทำไมไม่ได้เล่นแป๊บเดียวภูเขามันงอกขึ้นมาสูงขนาดนี้
เราต้องไปสำรวจแล้วล่ะลูกพี่
<laughs> โอ้สูงมากข้างบนมีอะไรฟรุ้งฟริ้งด้วยเหมือนสายรุ้ง
ลูกพี่แค่เห็นหมาก็เหนื่อยปีนแล้วฮะ
เฮ้
ขึ้นไงอะขึ้นทางเดิม
นี่ไงตรงนี้มีบันไดอันเนี้ยเขาเรียกบันไดแต่อยู่กับแกเขาเรียกบันไล
เอ้ย
มาหมาโง่
เยอะ พี่ล็อก
ฮะ
มาเจออะไรตรงเนี้ยระเบิด
เฮ้ยกดเลยไหมหมาโง่
กดได้เหรอ
อุ้ยกดได้ด้วยหมาโง่
1 2จ้า
สอง อ้าว
อ้าว
ทำไมเราวาร์ปหมาโง่
เย้ยพี่ล็อกหินมันล่วงลงมาพี่ล็อกเห็นไหมอะ
ไม่เห็นมีอะไร
นี่ไง พี่ล็อกก็ทำภูเขาถล่ม
หมาโง่กูโดนหินทับตุเย่
เดี๋ยวพี่ล็อก
เดี๋ยวบอกนะ
ใช่เหรอ
<laughs> ตามมาติดติดโอ้ยไอหมาติงตอง
โอ้โนภูเขาพยายามโจมตีหมาด้วย
หมาโง่เราต้องหลบหินที่ร่วงลงมาถล่มเราให้ได้
ลูกพี่แล้วเราจะต้องไปไหนอะ
ฉันว่าเราไปทางเดิมหมาโง่ เฮ้ย
เฮ้อละก้อยพี่ล็อกทุกคนโอ้โห ขึ้นไม่ได้อะเราต้องไปทางนี้
สู้เขาหมาโง่แกทำได้ฉันมั่นใจว่าแกต้องตุยเย่แน่นอนเอ้ยผ่านแน่นอน หมาโง่ฉันได้แล้วหมาโง่นี่ไงหมาโง่
พี่ล็อกมาตุยเย
อ๋อ no อ้าวคุณจะตุยเย่
โอ้ยลูกพี่
กว่าจะได้
เฮ้อมา
นี่มันระดับ hard เองนะเนี่ยหมาโง่
เฮ้อ ลูกพี่เราควรเข้าไปไหมอ่ะ
ควรอย่างยิ่ง
มันมืดอ่ะ โอ้
เห็นไหม
ปากกาแลนสไลด์ล็อกสไลด์ลูกพี่
ปากกาชั้นสไลด์
ปากกาหินถล่มหมาเชื่อแล้วฮะถล่มเต็มหัวหมาเลยฮะ
<laughs> หัวบี้หัวแบนไปหมดแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยหมาโง่อุ้ยฉันเจอ
เจออะไรอ่ะ
เคลองซูมเอาก่อนเด
สูบเอา
ด้านบน
หมาเจอเหมือนกัน
เห็นหูเขาไหม
เฮ้ยยับอ่ะเอ้า พี่ล็อกนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อุ้ย
เย้ยมันกดได้ด้วยอ่ะ
อุ้ยกดแล้วเป็นอะไรเนี่ยแฮกเกอร์
มันมีลูกศรแดงๆลงล่างอ่ะพี่ล็อก
นั่นดิ
แล้วเราจะขึ้นไปหาน้องแกะน้องแพะยังไง
ฉันว่าต้องอ้อมเขาไปเรื่อยๆนี่ไงมาทางนี้ทางนี้
พี่ล็อกหมาเริ่มรู้สึกเหมือนหมากำลังเล่นหนังแขก
<laughs> นี่ไงใช่ป่าวะ โอเคโอเค baby ว้าว
พี่ล็อก
อย่าบอกนะ
ทางลัดเย
เย้
่
นี่ไง
เย่ พี่ล็อกมันกรีดใส่ผม
<laughs> มาโก้นั่นเสียงแพะใช่ไหม
เราต้องกรีดคืนมันไหมอ่ะ
นี่ไงได้เลยเอาอย่าง
พี่ล็อกเราสวมวิญญาณนักปีนเขาเหรอฮะ
เราเป็นแพะปีนภูเขามาโง่
เราต้องกรีดเหมือนในตัวเมื่อกี้ด้วย
ไม่ต้องคิดอ่ะรอดมารอดมา
มาแล้วลูกพี่
เอ้ยอะไรอะซากปรักหักพังอุ๊ยเขาบอกว่าให้ build plank
ซ่อม ทำไมไม่เห็นได้เลยอ่ะ
หรือว่าเราต้องกดหลายๆทีป่ะนี่ไงนี่ไง
ไม่เห็นจะได้เลยลูกพี่
นี่ไงกดไปเรื่อยๆมาโง่ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำ
ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำโว้
ย้ำคิดย้ำทำ ไม่มีอะไรเลยโอ้มาโก้ดูข้างบนหัวเราดิ
ว่ามันมีอะไรอะหลังคาเอ้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนสไลเดอร์ยักษ์เลยลูกพี่
<laughs> ใช่ ลองขึ้นไปกันไหม
ขึ้นยังไง
อ๋อฉันว่าต้องขึ้นทางนี้แบบมาโก้นี่ยอดไม้ยอดไม้
โอ้ปีนต้นคริสต์มาสขึ้นไป
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันขึ้นแล้วหล่นโอ๊ยฉันเข้าไปในวงโอ้โอ้ no
ทุกคนนะพี่ล็อกปิวไปแล้ว
เฮ้ มาโก้ได้ปากกาสกีแล้ววะเฮ้ยมาโง่แกขึ้นสไลเดอร์มา
ขึ้นตรงนี้เหรอแล้วมันก็ลงพื้นดิลูกพี่
เออขึ้นแล้วหล่นขึ้นแล้วหล่นถึงจะได้
ขึ้นแล้วหล่นมาไม่เห็นหล่นเลยลูกพี่
อ่ะลงไปใหม่
โอ้โนปีอบับเบิลเจ
จะไล่เข้าห่วง
ว้าวนี่ไง
เฮ้ปากกาสกี
พี่ชายสกีมาเกอร์
สุดยอดเฮ้ยหมาโง่มันมีปากกา peppermint marker ฉันว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นะเพราะมันเป็นลูกอมเหมือนกัน
เนี่ยคำใบ้มันเขียนอะไรก็ไม่รู้ว่า in the attic คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก attic รู้จักแต่แอตตูด
เออ
หมาโง่ attic แปลว่าห้องใต้หลังคา
โอ้งั้นเราต้องมาสำรวจกันลูกพี่ไหนอะห้องใต้หลังคา
ฉันเจออยู่หลังคาหนึ่งแต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ
ไอ้บ้านขนมมันนั่นนะเปล่า
ไหนลองไปดูใต้หลังคาดูสิ
ลูกพี่มันไม่เห็นจะเข้าได้เลยยะ
ก็มาหลังคาซินี่ไงฉันอยู่หลังคาแล้วเนี่ย อุ้ย
ลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะกึกจะเกยได้ไงหมาโง่
อุ๊ย ดีฮะปากกาเปปเปอร์มินต์
<laughs>
ลูกพี่มันมีอันนึงเขาชื่อ skydiving เขาบอกว่าอยู่บนฟ้า
บนฟ้าบนฟ้าบนอย่าบอกนะว่า
เราต้องขึ้นไปบนไอ้เมฆพวกนั้นอีกแล้วเหรอ
Oh no
ไม่
ใช่บางโง่ใช่
เอ้ยลูกพี่เราขึ้นมาได้แล้ว
เฮ้ที่ที่คุ้นเคยตุยเย่เป็นหมื่นรอบโอ๊ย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 นี่ไงหมาโง่ฉันจะงกหน้าไปเจอใช่ป่าวะม่วง
โอ้ข้างล่างนั่นไง
เหมือนจะใช่มีทางให้ไปไหมฉันว่าน่าจะเป็นทางนี้
ลูกพี่มาไม่กล้าโดนมาเสียวตูด
งั้นเดี๋ยวดูโลกเพ่นะแล้วทำตามเฮ้ย
ลูกพี่ มันไกลอ่ะ
เอาอย่าง เฮ้ยแกทำได้ไหมก็โอ้สุดยอด
เฮ้ย อย่าโอ้โห เสียวตูด
อันต่อไปตามมาหอยจ้ะปะ อันต่อไป
โอ้พี่ล็อกมุมนี้เสียวตูดมากอะ
เอ๊ะจริงๆแล้วก็เอา marker เลยก็ได้นะลองดูไหม
ลองไหมฮะลูกพี่ลองก่อนเลย
หอยจ้ะปะเจ ได้แล้ว skydiving marker
พี่ลองมากลัวว่าวอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกฉันว่าว่าวชัวร์ <laughs> อย่าบอกนะโดดแล้วเหรอ
เฮ้อ ใช่อ่ะ
<laughs>
ไม่โดนอ่ะไม
ไม่หมาเงาเอ่้ย
เฮ้อ ลูกพี่
เอาใหม่มาโง่ตั้งสตินับ1 2 3ในใจ
1 2 3เย้ได้แล้วฮ่า
เก่งมากคนดูเขาจะรู้ไหมว่าเราขึ้นไปตรงนั้น10 กว่ารอบ
เฮ้อมาว่าวว่างหลายรอบอ่ะเฮ้อ มันมีปากกาหนึ่งเขาบอกว่ามันอยู่แถว teleport room มันก็น่าจะแถวนี้ไหมอ่ะ
นี่ไง teleport
นี่มันไปแกลเลอรี่
เฮ้ย เฮ้ยหมาโง่ฉันเข้ามาในห้องนี้ได้
ลูกพี่หายไปไหนอ่ะ
นี่ไงในต้นไม้ที่ไม่มีใครรดตามต้นไม้อ่ะ
ไอ้ต้นไม้งอกๆเนี่ยเหรอฮะ
<laughs> ใช่เอ้ยแต่อันนี้เราได้ไปแล้วนี่หว่าไหนลองหน้าไถดูซิว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในห้องนี้ไหม
เฮ้ย
วิหมาโง่
พี่ล็อกมาจมเข้ามาในกำแพง
<laughs> หมาโง่หางแกหายเข้าไปในกำแพง
โอ้ลูกพี่มันปีนได้อ่ะ
อย่าบอกนะ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะกดตุ่ม โอ้โอ้
กดปุ่ม
อย่าบอกนะว่าปากกาจะเปลี่ยนสี
ลูกพี่กดปุ่มแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
โอ้นี่ไงปากกาข้างล่างมันเปลี่ยนเป็นสีเบจ marker เจ
โอ้สุดยอดเลยเขากลายร่างได้เทระเบิด
<laughs> มีสวิตช์เปลี่ยนสี
ความซุ่มซ่ามของพี่ล็อกเป็นเหตุฮะสุดยอดไปเลยฮะ
เหมือนนี่ชมใช่ไหม
ก็พี่ล็อกเดินซุ่มซ่ามเข้ามาแล้วเราก็เลยเจอปากกาเลยอ่ะ
โอเคชมแหละ
เฮ้อ มันมีปากกา2-3 อันอยู่ใน Watchable Kingdom อ่ะ
นี่ไง Blue Grass Marker อันนึงแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ ไหนวะ
อันที่เป็นต้นไม้กินคนน่ะลวกพี่
flytrap marker
ไปลุยกันเลยไหมฮะ
ไปเลยฉันว่าไม่ยากหรอก มา
ว้าวด่านที่คุณเคย
ก็
พี่ล็อก
อะไรอ่ะ
หันไปดูต้นไม้ข้างหลังที่หมาเห็นน่ะ
<laughs> เฮ้ยเห็นเหมือนกัน
เอ้ยพี่ล็อกมันมีทางใสๆเนี่ยเพื่อนปีนอยู่
เห็นแล้ว
ลูกพี่เห็นเปล่า
ฉันเห็นแล้วแต่ฉันยังขึ้นไปไม่ได้
พี่ล็อกมาค้าง มาติดมุม
กระดกแกรกไปมาโง่กระดกแกรกไปเดี๋ยวก็ได้
แบะ มาปีน อากาศอะ
นี่ไงมาโง่ฉันก็ได้เจ้มาโง่เจ้ฉันถึงแล้วแก
มายังเป็นสล็อตกับลิงกับเพื่อนอยู่ตรงนี้อยู่เลยฮะ เฮ้ยลูกพี่มาปีนท่าอะไรไม่รู้มาได้แล้ว
<laughs> เก่งมากไป แกไปก่อนเลย
นี่อะไรอ่ะ
แกไปก่อนเลย
โอ้พี่ล็อกมาโดนกินอ่ะ
เอื้อ
ลูกพี่มาโดนกินเข้ามาในฮอบบี้
โอ้เราต้องปีนหอคอยหมาโง่
เราต้องกดชิปล็อกก่อนจ้าจ้าจ้าเออหล่น
โอ้โหเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นสาหร่ายด้วยอันนี้
ลูกพี่มายังอยู่ตรงจุดเริ่มต้นอยู่เลยฮะ
อ๋อไม่แปลกหรอกเพราะแกกาก
อาจจะบอก ลูกพี่
<laughs> มาโง่นั่นมันด่านเลย
ไม
นั่นมันอุป่สรรคอันแรกเองนะเว้ย
พอได้แล้วเออได้แล้วเออ
เดี๋ยวมันก็ตกดูนะเดี๋ยวมันก็ตก
ลูกพี่อย่าแช่งหมาที่หมายิ่งซุ่มซ่ามอยู่
เนี่ย เดี๋ยวมันตกแท่งนี้แหละ <laughs>
ไม่ ลูกพี่
ฉันมาแล้วเย้
พี่ลองมากวนหล่นลูกพี่ไปก่อนเลย
ได้เลย โอ้โหอันนี้คอมโบมาโง่ต้องรัวรัวเฮ้ยจะปะ
จ้า
หายได้ปะหายได้ปะ
เฮ้ยปะเฮ้ยปะเฮ้
โอ้สุดยอดมาโง่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ย อีกนิดเดียวเท่านั้น
อย่าตกตรงนี้นะอย่าตกตรงนี้เด็ดขาด
เอ้ยจ้ะ
โอ้เจ๊
อ๋อโนพี่หลอก
ก็บอกว่าอย่าตกตรงนี
ไม้่เริ่มต้นข้างล่าง เฮ้อมาแล้วลูกพี่ ลูกพี่หยุดของพี่มาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วโอ้โห นอนได้3ตื่น
เจ
เย้ flytrap marker
ตื่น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 ลูกพี่มันยังเหลืออีกอันนึงอ่ะ
มันคือ blue grass และที่นี่เนี่ยหญ้าสีฟ้ามีจุดเดียวอะหมาโง่
โอ้จริงด้วย
ฉันเห็นแต่เห็ดไม่เห็นปากกาสักอัน
นั่นนี่ลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่เปล่านี่เปล่า
โอ้นั่นไงเขานอนเด๋ออยู่นั่นนะเราตาทัว
เฮ้นอนจมหญ้า
นี่ได้แล้วเหลือกี่อันน่ะลูกพี่
เหลืออันสุดท้ายแล้วหมาโง่เจ๊
อันในแมปนี้เราหาหมดแล้วเราต้องกลับแมปเดิม
ไป
Let's go ลูกพี่อันสุดท้ายเขาว่ากันว่ามันอยู่ในนี่อ่ะ
เออจริงด้วย Vitality Marker นี่
เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ Space Laboratory อ่ะ
โอ้น่าจะมีที่เดียวที่เป็นแบบนั้นนั่นก็คือ
ตรงอวกาศนั่นไง
ใช่
เนี่ยพี่ลองมาอันไหนอ่ะ
อันไหนวะ
อันเนี้ยปะ
ไม่ใช
อันเนี้ยปะนี่เราตก
่
นี่ไง Gravity Laboratory
โอ้นั่นไงหมาโง่เขาลอยกระต้องกระแตงอยู่ตรงโน้น
ไหนอ่ะ
นี่ไงเรากระโดดไปเอาได้เลยไหมเฮ้ย
แล้วก็ไอพี่ลอง
เราต้องทำเหมือนเดิมหมาโง่
เราต้องหมุนหัวอีกแล้วอ่ะ
พร้อมกันนะ ไม่รอกูเลย
เอาก็พี่เราบอกว่าผมกันอ่ะ
<laughs> ไปจ้ะเฮ้ย
โอ้
อ๋อโนเริ่มใหม่ลืมไปแล้วเนี่ยว่าต้องเริ่มใหม่
สุดยอดครับพี่เรา
ห้ามตุเย่เลยนี่หมาโง่
เราต้องค่อยๆกระโดดกระโดด
กระดกกระแดก นี่
ลูกพี่
อย่าบอกนะ
สู้เย่ ลูกพี่
นี่ไงหมาโง่ฉันรู้สึกว่าทางมันคุ้นๆ
มาเห็นเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเราลงไปเลยได้ไหมอ่ะ
เอ้ยแต่เราไม่ลงอีกฝั่งนึงตรงจุดๆๆอะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้หมาโง่
ลุยไปก่อนเลย
นี่ไงไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลยหมาโง่ลงมาเร็ว
ว้าวสุดยอด
ว้าว
เจ ได้แล้ว
Vitality Marker เท่านี้เราก็เก็บครบ211อันแล้วหมาโง่อย่างนี้ต้อง
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วยไว้อัปเดตมาใหม่หมากับพี่ร็อคก็จะมาล่าอีกนะฮะ
<laughs> ไม่ว่าจะเอามากี่อันพวกเราก็ต้องหา
ว้าวลาก่อยพี่ร็อค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบาย